สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS แห่จิ้นสนั่นพระเอกสุดฮอตกับลูกสาวดาราดัง เจอหน้ากันเขินทั้งคู่ หรือคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการจะถือกำเนิดขึ้นอีกคู่แล้วสำหรับลูกดาราดังอย่างมิย่าทองเจือ ลูกสาวคนที่สองของพีททองเจือ ที่ตอนนี้สาวมิย่านั้นก็ได้ลดความสัมพันธ์กับหนุ่มอาชิ เหลือแค่เพื่อนกันเป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งตอนนี้สาวมิย่าก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้วเป็นที่เรียบร้อย แถมยังตอนนี้ก็กลายเป็นสาวซิ่งที่เธอได้มีการลงแข่งขับรถนั่นเอง และล่าสุดทำเอาโลกโซเชียลฮือฮาขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อด้านหนุ่มพีทได้มีการโพสต์รูปสาวมิย่ากับพระเอกดังสุดฮอตขวัญใจชาวไทย บลู พงศ์ทิวัตถ์พร้อมระบุแคปชั่นชวนจิ้น งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่แซวสนั่น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ